หลายคนนะครับอาจจะเห็นนะฮะว่าวันนี้ออนไลน์มีความสำคัญกับชีวิตของเรามากขึ้นไปอีกนะครับซึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าออนไลน์แล้วยังไงนะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำอาชีพเดิมๆหรืออาจจะทำธุรกิจรูปแบบเดิมๆหรือทำอะไรที่อยู่ในโลกเดิมๆได้นะครับแต่วันนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็พิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่าออนไลน์เป็นสิ่งที่จำเป็นวันนี้ใครก็ตามที่ไม่ปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์ชีวิตของเราหรือตัวเราเองก็จะอยู่ในโลกยุคเดิมนั่นเองนะครับและวันนี้นะฮะโลกออนไลน์นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วว่ามีคนมากมายนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับกับออนไลน์ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอาจจะได้เห็นนะครับออนไลน์ได้สร้างคนที่ประสบความสำเร็จสร้างให้คนมีชีวิตที่ดียิ่งกว่าเดิมนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ สิ่งต่างๆที่พิสูจน์มากับโลกออนไลน์เนี่ยน่าจะพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าออนไลน์เป็นสิ่งสำคัญนะและสุดท้ายวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเมื่อทุกคนเห็นออนไลน์เป็นสิ่งสำคัญแต่อยากจะกระโดดเข้ามาแต่ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จะทำยังไงเราไม่เคยผ่านประสบการณ์เราไม่เคยทำมาก่อนเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะประสบความสำเร็จและไม่รู้ว่าโอกาสไหนเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการที่เราจะเลือกที่จะมาร่วมโปรเจกต์แล้วก็เข้ามาลุยหรือทำธุรกิจไหนดีในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับอยากจะเชิญชวนนะฮะทุกคนเข้ามาร่วมโปรเจกต์ใหม่ของแบรนด์ Rosegold ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่านี่จะเป็นโปรเจกต์ที่อลังการที่สุดในประวัติศาสตร์อีกหนึ่งโปรเจกต์และจะเป็นโปรเจกต์ที่จะหาที่ไหนไม่ได้อีกนะครับและจะเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่แบรนด์ออนไลน์เคยทำมาเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังมองหาโอกาสของออนไลน์อยากจอยอยากร่วมและอยากทำธุรกิจออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จนะครับอยากให้ทุกคนจับตามองครับ Rosegold The Muse of Le Oxi นะครับเรานะครับกำลังจะเปิดตัวและ Muse คนใหม่ของสินค้าตัวใหม่ Le Oxi Whitening Serum Made in France นะครับต้องบอกว่า ใครก็ตามนะที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากร่วมนะกับโปรเจกต์นี้น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่ไม่มีประสบการณ์ทำยังไงดีต้องบอกว่าวันนี้นะครับในแบรนด์ของเราเนี่ยมีระบบนะฮะช่วยสอนและระบบ Rosegold University ซึ่งเป็นระบบมหาวิทยาลัย Rosegold ที่เราจะสอนให้ท่านนะครับทำธุรกิจออนไลน์ได้เป็นในทุกมิติเรียกได้ว่าสอนครบตั้งแต่ basic จนถึง expert เลยก็ว่าได้ไม่มีประสบการณ์ blank มาก่อนว่างๆโล่งๆไม่รู้ต้องทำยังไงนะครับเข้ามาคุณจะได้เรียนรู้ basic ได้เรียนรู้นะครับไต่ระดับขึ้นไปจนถึงขั้น expert หรือขั้นผู้เชี่ยวชาญนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าวันนี้ Rosegold มี Rosegold University หรือว่ามหาวิทยาลัย Rosegold พร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ล่าสุด The Muse of the Oxi ที่น่าตื่นตาตื่นใจเราเคยเปิดโปรเจกต์นะฮะ Sakana X Araya หรือว่านะครับ sakana collagen X10 นะฮะ X กับคุณชมพู่อารยา A ฮาเกตโปรเจกต์นั้นถล่มทลายครับประสบความสำเร็จอย่างมากและเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปมากมายกับคนที่ตัดสินใจเข้ามาร่วมโปรเจกต์นั้นและวันนี้ครับทุกท่านครับโปรเจกต์นี้นะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอย่างมากมายเช่นเดียวกันและจะเป็นมิติใหม่ที่ไม่เคยมีแบรนด์ออนไลน์ทำมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครก็ตามที่กำลังมองหาโอกาสในโลกออนไลน์และอยากที่จะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์นะครับเพราะรู้สึกว่าวันนี้ออนไลน์จำเป็นต่อชีวิตของเรามากๆเหลือเกินอยากให้ทุกคนครับมาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยกันครับ The Muse of the Oxi ครับ